ครับวันนี้มาพูดถึงการปฐมพยาบาลเบื้องต้นกรณีข้อเท้าพลิก ไม่ว่าจะพลิกจากระดับต่ำหรือสูง เช่นเดินสะดุดพื้นที่ไม่เรียบ ตกส้นสูง หรือว่าสะดุดขอบบันได ให้นั่งและพักทันทีนะครับ อย่าพยายามลงน้ำหนักหรือว่าเดินนะครับ ถ้าสามารถหาน้ำแข็งบริเวณนั้นได้ ให้นำน้ำแข็งมาห่อด้วยผ้าและประคบที่ข้อเท้า อย่านำน้ำแข็งวางโดยตรงที่ข้อเท้า การประคบเย็นสามารถทำได้ต่อเนื่องใน 24 ชั่วโมงแรก ทั้งนี้เพื่อเป็นการลดการไหลเวียนเลือด เป็นการลดอาการบวมได้ หลังจากพักไปสักระยะ ลองขยับหรือหมุนข้อเท้า และลองลงน้ำหนักดูนะครับ ในช่วงแรกให้พยายามวางข้อเท้าอยู่ในตำแหน่งที่สูง ตอนนอนอาจจะหาหมอนหรือผ้ามารองข้อเท้า ตอนกลางวันถ้าต้องเดินมาก ให้หาผ้าล็อกข้อเท้า ทั้งนี้เพื่อเป็นการลดการเคลื่อนไหว กรณีที่ต้องไปหาหมอในทันที คือข้อเท้าบิดผิดรูปอย่างชัดเจน มีอาการปวดอย่างรุนแรง ไม่สามารถลงน้ำหนักหรือว่าเดินได้เลยนะครับ หรือหลังจากนั้นสักระยะเกิดอาการปวดบวม ร่วมกันกับไม่สามารถลงน้ำหนักได้ หรือว่ามีไข้นะครับ โดยทั่วไปเราสามารถป้องกันการพลิกของข้อเท้าได้ด้วยการเลือกรองเท้าให้เข้ากับลักษณะและขนาดของรองเท้าเรา ผู้หญิงที่ใส่ส้นสูงก็ขอให้ระมัดระวังในการเดิน หรือขณะที่เราต้องออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวัง สำหรับคนที่เคยข้อเท้าพลิก ให้มองว่าตำแหน่งนั้นจะเป็นจุดอ่อน อาจจะพลิกได้อีก เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้มากขึ้นในการเดินหรือว่าออกกำลังกายหรือเล่นกีฬานะครับ อาจจะบริหารข้อเท้าให้บ่อย รวมถึงหมั่นยืดกล้ามเนื้อน่องแล้วก็เอ็นร้อยหวายนะครับ ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคการรักษาการใช้ยาทักมาได้นะครับ เดี๋ยวผมถามเมียให้ สวัสดีครับ